สวัสดีครับ ผมโคล่ามาร์ค วันนี้ผมจะมาแนะนำเครื่องกลึงด้าม เวอร์ชั่นล่าสุด ที่ผมได้ทำการปรับปรุงแก้ไข จากของเดิมที่ผมได้ผลิตขึ้นมาในปี ห้าสี่ นะครับ ที่ได้โพสต์ลงใน YouTube ให้เพื่อนๆได้ชมกัน แล้วก็เพื่อนๆชาวสยามฟิชชิ่ง อาจจะได้เคยชมและเห็นผลงานของผมมาบ้าง นะครับ นะครับ นี่เป็นตัวต้นแบบ เป็นเครื่องต้นแบบของผมเลยที่ผมผลิตขึ้นมานะครับ วันนี้ผมจะมาอัปเดต ตัวเครื่อง นะครับ หลังจากที่ผมได้ทำการปรับปรุงแก้ไข ตัวเครื่องในเวอร์ชั่นใหม่ นะครับ เพื่อให้การทำงาน ที่ดีขึ้น แล้วก็ สะดวกและง่ายขึ้นนะครับ เดี๋ยวมาชมกัน นะครับ นี่คือตัวเก่า นี่คือตัวเก่านะครับ แต่นี่ปัจจุบันนะครับ ชุดปัจจุบันที่ผมผลิตขึ้นมาใหม่ นะครับ จะให้ชมตัวเครื่องก่อนนะครับ นะครับ ว่ามีการเปลี่ยนแปลงอะไรบ้าง หนึ่งเลยนะครับ ที่ผมได้ทำการแก้ไขก็จะเป็นในตัวของจานทด นะครับ จานทดตัวเก่าผมใช้เป็นเหล็กนะครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือสนิม และกินสายพาน นะครับ สอทีนี้ ตัวแท่น นะครับ มาถึงตัวแท่น นะครับ ตัวแท่นก็เล็กไปนะครับ ไม่เสมอกับ ฐานที่ยึดเข้ากับราง นะครับ ผมก็ได้ทำการแก้ไขปรับปรุงแล้วก็ตำแหน่งมอเตอร์นี่นะครับเนี่ยตำแหน่งมอเตอร์ นะครับ อยู่นอกฐาน ปัญหาคือเวลาที่เราใช้งานปุ๊บ พอมอเตอร์ทำงานเกิดแรงเหวี่ยง ความเสถียร ก็จะไม่ค่อยมีทำให้เวลาที่เราติดตั้ง ไปทำงานบน โต๊ะทำงานเนี่ยมันก็จะ สั่นนะครับ ตัวเครื่องนี้ก็จะสั่น สั่น นะครับนะครับ เดี๋ยวจะให้ชม สั่น นะครับ ก็สั่น แต่ปัจจุบันผมได้แก้ไขโดยการนำ มอเตอร์เนี่ย นะครับ ชิดเข้าไปที่ฐานมากขึ้น และก็เพิ่มขนาดของตัวแท่นให้เสมอเข้ากับเข้ากับ เข้ากับตัวฐานเพื่อที่จะเข้าไปในราง นะครับ แล้วก็จานทดเนี่ยผมก็เปลี่ยนจากของเดิมที่เป็นเหล็กเป็นอลูมิเนียม นะครับ ในส่วนหัวจับก็ขนาด สิบสามมิลลิเมตรเท่าเดิม นะครับ ทีนี้ก็มาถึงในตัวของ จุดที่จะยึด เข้ากับรางเวลาที่เราทำงานนะครับเป็นตัวนี้ นะครับของเดิมเราจะต้องมาใช้น็อต ตัวนี้นะครับ ใช้กุญแจขัน นะครับ เสียเวลา แต่ผมก็เลยได้ทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ สอดเข้าไปในรางแล้วก็ใช้ตัวนี้บีบ ยึดได้เลยนะครับ อัดให้แน่นได้เลย นะครับ แล้วก็ในส่วนของ ด้านหนึ่งที่เป็นหัว taper ยึดแกน blank เพื่อที่จะสวมชิ้นงานเข้าไปสำหรับการสำหรับกลึง นะครับของเดิมนะครับก็เป็นอย่างนี้ นะครับแต่ อีกตัวหนึ่งก็ ตัวใหม่ที่ผมทำขึ้นมาก็ไม่แตกต่างกัน นะครับเพียงแต่เพิ่มวิธีการยึดให้ง่ายขึ้นสะดวกในการทำงาน นะครับก็ใส่เข้าไปในราง นะครับสวมเข้าไป นะครับสวมพอสวมเข้ามาเสร็จปุ๊บก็ขันได้เลย นะครับขันปุ๊บแน่น ของเดิมที่ต้องมาใช้กุญแจขัน นะครับนี่ครับใช้กุญแจเสียเวลานะครับผมก็เลยคิดทำตัวนี้ขึ้นมานะครับ นะครับสะดวกรวดเร็วนะครับ ก็บังคับด้วยตัวนี้เลย นะครับส่วนของ หัว taper ขนาดเท่าเดิมนะครับฝังเข้าไป ในเสื้อเพลาด้วยลูกปืนสองตลับนะครับ นะครับ เดี๋ยวมาชมการทำงานของ ของของตัวใหม่ที่ผมได้ทำขึ้นมานะครับเงียบกว่าเดิมนะครับนี่นี่คือตัวเก่า นี่คือตัวเก่า ฟังเสียงนะครับ นี่นี่เป็นตัวใหม่นะครับ เสียงจะเงียบกว่า นะครับ นะครับเป็นการทำงานของสายพานนะครับ smooth นะครับหัวจับ นะครับ ก็โอเคนะครับฝากให้น้าหนุ่มชม นะครับจาก ในสยามนะครับขอบคุณครับ